สวัสดีค่ะ นี่มาดูบรรยากาศตอนที่กำลัง วันนี้เป็นวันปิดเรียนของโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนี้ก็เช่นกัน ดูบรรยากาศเงียบมาก อันนี้คือต้นผักเม็กนะคะ ทุกท่านเคยเห็นไหมต้นผักเม็กนะคะ โรงเรียนนี้น่ะ เป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับคำว่าผักเม็กนะคะ แต่ไม่บอกหรอกว่าโรงเรียนอะไรนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเฉยๆนะคะ นี่ อันนี้เรียกว่าผักเม็กนะ เอาไปกินกับ เอาไปกินกับอะไรนะ พวกลาบนะคะ แจ่วอะไรนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เอา เอามาชิม เดี๋ยวจะพาชิมผักเม็กกันนะคะ เป็นดอก มันจะเป็นใบแบบนี้ ไม่ใช่ดอกนะคะ มันจะเป็นใบแบบนี้ มันจะขึ้นใหม่ๆเลยนะคะทุกคน นี่ ขึ้นแบบสีอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าผักเม็กนะคะ ต้นผักเม็ก แถวแบบชนบทเนี่ย เขาจะกินกันนะคะ โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยยังจำได้เลยนะคะ เจ้าของคลิปจำได้นะ สมัยเด็กๆอ่ะ จะชอบไปเก็บผักเม็กในป่านะคะ มันจะชอบขึ้นในป่า มันอร่อยมากนะ มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นแบบแบบแบบหอมๆอ่ะ ลองเอามาดมแตะที่จมูกอ่ะ มันจะเป็นหอมๆนะคะ เอาไปกินกับส้มตำก็ได้นะคะ ไปกินกับลาบอย่างเงี้ย ในแถวชนบทแถวภาคอีสานเนี่ยจะชอบกัน เขาจะรู้จักหมดนะคะผักเม็ก แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นๆหรือว่าจังหวัดอื่นเนี่ยจะกินเหมือนกับเราไป มันมีเหมือนกันไหมก็ก็ยังไม่ทราบแน่นะเจ้าของคลิปนะคะนะคะ แต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยชอบมาก ชอบผักเม็กมากเลย เก็บไปกินกับส้มตำได้นะคะ เนี่ยปลูกไว้หลายต้นเลย น่าสนใจมาก เห็นไหมคะ นี่ใบแบบนี้อ่อนๆแบบนี้เขากำลังเก็บไปรับประทานนะคะ นี่ไม่ใช่ใบเขียวๆแบบนี้ ถ้าใบเขียวๆแบบนี้มันจะแก่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าใบที่มันแก่ไม่ เราไม่เอาไปกินนะ แต่เราจะหาเลือกในใบที่มันอ่อนๆแบบนี้ยอดอ่อนๆนะคะ ไปกินสดๆนะคะ ไม่ต้องไปลวกอะไรทั้งสิ้นนะนะคะ นี่หลายต้นเลย หลายต้นเลย ต้นนี้ยังไม่นะคะ ต้นนี้ยังเป็น ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเกิดใหม่นะ นะคะ ต้นนี้น่าจะเกิดใหม่ นี่ลำต้นแบบนี้เลย ตรงนี้เยอะมาก เยอะมากค่ะ ผักเม็ก ผักเม็ก สวยสวยสวยมากเลย หลายต้นมากค่ะ หลายต้นมาก อิ่มเลย นี่เรียกจะว่าเป็นป่าผักเม็กเลยนะคะเนี่ย <laughs> โรงเรียนนี้คงจะไม่ได้เข้าไปป่านะ ป่าเม็ก โรงเรียนก็ชื่อคล้ายกันเลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตไม่บอกโรงเรียนเนาะนะคะ ให้เกียรติสถานที่หน่อยนะคะ เจ้าของคลิปก็จะแบบให้ดูแบบผักเม็กอะค่ะ มันจะเริ่มหายากแล้วนะคะ เพราะว่าในแถวไอ้หมู่บ้านของเจ้าของคลิปเนี่ยแบบ เริ่มที่จะแบบว่าไม่ค่อยนำมาปลูกไว้แล้วนะคะ จะเป็นส่วนน้อย ส่วนอื่นก็จะเป็นผักอื่นๆน่ะ ผักเป็นขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบนิยมอนุรักษ์กันไว้ แต่ว่าตอนเนี้ยผักเม็กต้องไปหาซื้อมาปลูกเองนะคะ แต่ว่าบอกว่ามันกินได้นะ ยอดมันนะคะ หอมมากค่ะ นี่เลย